Remember Jetpack Man? Well, there's a new theory about what pilots were actually seeing.
ฮัลโหล
ได้กลับบ้านแล้ว
<laughs> ได้กลับบ้านแล้ว finally <laughs> ตอนนี้ก็อยู่กันที่เอ่อ เจ เอฟ เค แล้วนะคะเรากำลังรอเช็คอิน เราสองคนเช็คอินออนไลน์มาแล้ว แล้วก็เราส่งพวกเอกสารต่างๆมาแล้วนะคะ ทั้งใบ ซี โอ อี นะคะ ใบวัคซีนที่
ไปจองโรงแรมด้วย
เอ่อ negative แล้วก็ใบจองโรงแรม พร้อมกับแบบว่าที่จ่ายตังค์อะไรเงี้ยนะคะ เนาะแต่ว่าจริงๆ เขาต้องลง Thailandpass ด้วย แต่ว่าเราสองคนเนี่ยยังไม่ลงเนื่องจากว่าเราเดินทางกันวันที่วันนี้วันที่สองนะคะ
เพราะว่าต้นวี
อ่าฮะต้น week ช่วงนี้ก็ยังใช้แค่ใบ ซี โอ อี อยู่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือลง Thailandpass ไม่ได้ <laughs> ลงเท่าไหร่ก็ลงไม่ได้แม่
สรุป plus หรือ pass คะ
<laughs> ชื่อแอปพลิเคชันคือ Thailand Plus เออแต่มันคือเรื่องของการ Thailandpass ถ้าคุณจะ pass มาเนี่ย คุณต้องมี Thailand Plus งงมาก ทำไมไม่ชื่อเดียวกันไปเลยคะ ให้มันจบๆ เนาะโอเค เดี๋ยวเอากระเป๋าไปเช็คอินก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะอาเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราสองคนบินเอ่อ Etihad กันนะคะ ทุกอย่างคือเร็วมากไม่ถึง สิบ นาทีบอกเลย คือเลิศมาก คือจริง
ดีเขาไม่ได้ พี ซี อาร์ test มาด้วย
ๆเหรอ
เออแล้วนางก็มีปัญหา
น่ากลัวมากเดี๋ยวเจอกันบนเครื่องบินนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตตอนที่เราถึงสนามบินที่เมืองไทยแล้วด้วยว่าจะ
ถึง
quarantine ยังไง โรงแรมอะไรเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เราสองคนน่าจะ quarantine แค่วันหนึ่งวันเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้ น่าจะถ้า
ถ้าถ้าถ้า
ถ้าไม่ติดโควิด น่ากลัวมากขอให้ไม่ติดโควิด See you in Bangkok บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ช็อปออนไลน์
อาบูดาบีนะคะ ก็กำลังรอเข้าอยู่ตรงนี้อยู่ที่ Terminal วันของอาบูดาบี นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเรารอขึ้นเครื่องกัน เอ๊ะหนูหน้าสดเหรอ <laughs> เอาไปไหนวะหมาม้าเห็นเอาไหมคะ คือหนูมากับเอาอะค่ะหมาม้า ไม่เห็นเอาเลยอะค่ะ เฮ้ย Hello Bangkok ตอนนี้ก็บรรยากาศคนก็โล่งๆนะคะ ไม่ค่อยมีคน Bubble มาลงเครื่องถึงประมาณเอ่อบ่ายโมงนะคะ อุ้ยข้างหน้าก็ดูแบบ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ดูนะ มีเก้าองเก้าอี้ให้นั่งรอแบบว่า เหมือนรอ test นะ
แรง
ทุกคนนะนี่
การปวดมาก
โอ้ย โอ้มีเก้าอี้พลาสติกให้รอ แต่ว่าตอนนี้เราก็แบบไม่ค่อยมีคนนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่มารออยู่ เดี๋ยวพาไปดูกระบวนการการเข้าเมืองนะคะ ทุกคนค่ะ ตามมานะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอตรวจเอกสารนะคะ เอกสารที่ต้องโชว์ระหว่างเข้าเมืองนี่นะคะ ก็คือต้องมีใบเอ่อ ซี โอ อี หรือว่า Thailandpass นะคะ แล้วก็มีใบตรวจโควิดเอ่อก่อนบิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงว่าเราไม่ติดโควิดนะคะ แล้วก็มีใบฉีดวัคซีนสำหรับคนไทย แล้วก็เอ่ออีกอันหนึ่งก็คือพวกใบจองโรงแรมต่างๆนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ปริ้นมาเนี่ยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าสามารถที่จะเอ่อโชว์ทางมือถือได้เลย ไม่ต้องปริ้นอย่าง Bubble ก็ไม่ได้ปริ้นมาเหมือนกันก็ก็โชว์ทางมือถือได้เลย ถ้าใครปริ้นมาได้ก็ดี ผ่านมาแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ ได้เข้าประเทศแล้ว เฮ้ยก็เอ่อคร่าวๆนี่นะคะ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าหลังวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะคะเอ่อซึ่งคลิปนี้น่าจะออกแล้วล่ะค่ะ ก็คือทุกคนที่จะเข้าประเทศเนี่ยต้องโหลด Thailandpass นะคะ โดยที่ในแอปพลิเคชันเนี่ยนะคะ ต้องโหลดพวกเอกสารต่างๆนะคะ ว่าเช่นเอ่อพวกเอ่อใบฉีดวัคซีน หรือว่าใบตรวจเอ่อผล พี ซี อาร์ test นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะมีอะไรอีกเนี่ยก็ไปอัปเดตในแอป Thailandpass ดีกว่านะคะ ส่วนตอนนี้ Bubble เราสองคนก็เรียบร้อยได้เข้าประเทศมาแล้วนะคะ ก็ตรวจแบบงงๆเล็กน้อยเนาะ เอ่อตอนนี้ Bubble ก็ออกมาที่เอ่อจากที่ส่งของศุลกากรแล้วนะคะ แล้วก็พอออกมาเนี่ยเราก็จะมาเจอพี่ๆที่แบบว่าตามโรงแรมที่เราจองตัว quarantine เอาไว้นะคะ แล้วก็เราก็หลังจากที่เราเอ่อเราที่เราออกมาเนี่ยเราก็หาได้เลยว่าโรงแรมที่เราจองเอาไว้เนี่ยคือโรงแรมอะไรนะคะ อย่าง Bubble เนี่ยจองกับโรงแรม Centara Watergate ค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีครับเออจาก Centara Watergate ครับผม
ใช่ครับโรงแรม Centara วอเตอร์เกตนะครับ
โอเคครับเออกรกฎครับ
โอเคครับคุณกรกฎมากับคุณ
ครับผม มากับคุณชันชนาครับ
โอเคครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะครับ
โอเคได้เลยครับ Centara Watergate ค่ะ คือเห็นที่เมื่อสักครู่นี้พี่เขาเล่าให้ฟังก็คือเอ่อเป็นพี่เจ้าหน้าที่จาก Centara นี่นะคะเขาก็แจ้งว่าจากที่สนามบินสุวรรณภูมินี่นะคะ เราก็จะไปเอ่อนั่งรถแล้วก็ไป swab ที่โรงพยาบาล เราไปโรงพยาบาลอะไรนะคะพี่
ปิยเวชครับผม
ไปโรงพยาบาลปิยเวชนะคะ ถ้าเป็นเอ่อของ Centara นะคะ ก็จะไปที่ปิยเวชแล้วก็หลังจากที่เราไป drive to swab เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะไปรอผลที่ เอ่อโรงแรม Centara Watergate นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าผลไม่ติดก็ออกไปข้างนอกได้เลย ตาม Bubble มานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าที่ Centara เขาเป็นยังไงบ้างนะคะกักตัวหนึ่งคืนเป็นยังไงบ้าง ตามมานะคะ อยู่บนรถตู้เรียบร้อยนะคะ รถตู้เขาก็มีที่กั้นนะ มีแบบว่า นี่ ก็คือเราก็จะไม่สามารถที่จะแบบว่า ถ้าเกิดเรามีเชื้อเงี้ย เราก็จะไม่สามารถแพร่ไปกระจายให้กับที่คนขับได้ ตอนนี้ก็เรา swab เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ and then we will go back to the hotel นะคะ Thank you. แย่ลึกมาก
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 ไปถึงปากแล้วของ Newyork จะแย่ตื้นอ่ะ
แย่ลึกมาก
ตายหาติดได้เลยแย่ลึกขนาดนี้เนี่ย
เอ อ <laughs> แย่ลึกจนแบบตกใจอ่ะ
แย่ลึกมากจะแบบขยี้ที
เออ เรากำลังกลับเข้าโรงแรมนะคะ เพื่อไปรอผลนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเขาจะส่งผลมาที่โรงแรมนะคะ แล้วก็มีชุดเอ่อตรวจเอ่อเป็นแบบว่า เอ ที เค มาให้ด้วยนะคะ คุณพยาบาลคุณหมอบอกว่าเอ่อพอครบครบเจ็ดวันแล้วเนี่ยนะคะ ก็ให้ตรวจ เอ ที เค เองที่บ้านอีกทีหนึ่งนะคะ ถึงห้องแล้วนะคะทุกคนค่ะห้องก็แบบ นี่
ได้เมนูแล้วพี่เบิ้ล
อลังการ แล้วเหรอเขาส่งเมนูมาให้แล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคนี่เดี๋ยวจะพามาดู ของว่างนะคะมีของว่างให้ด้วย นี่นี่ไง หิวมากใช่ไหมเอา
หิว
อ่ะฉันว่าเราถอดหน้ากากแล้วเพราะเราอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาที่ Newyork ก็อยู่ด้วยกันมาทุกวันอยู่แล้วอันนี้พามาดูห้องน้ำนะคะ ก็เราจะอยู่ที่นี่นะคะจนถึงเอ่อพรุ่งนี้เช้าก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือต้องรอผลก่อนนะคะว่าถ้าผลมาแล้วเราไม่ติดเนี่ยเราก็สามารถออกจากโรงแรมได้นะคะอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็หิวมากก็เลยสั่งอาหารมาทานนะคะก็จริงๆเอ่อโปรโมชั่นแล้วก็แพ็กเกจตอนนี้นะคะของของที่โรงแรม Centara เอ่อ Watergate เนี่ยนะคะเขาก็จะ include กับอาหารเช้าแต่ว่าในส่วนของอาหารเย็นหรือว่าอาหารเที่ยงถ้าเกิดสมมติว่าเราเกิดมาแล้วหิวเนี่ยเราสามารถสั่งเมนูได้หมดทุกอย่างของเขาเลยนะคะแต่ว่าเขาก็จะลดราคาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนค่ะวันนี้ Bubble ก็หิวมากก็เลยสั่งอาหารแต่ว่าแล้วก็วิธีการของเขานะคะเขาก็คือพอสมมติว่าเราสั่งอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีไลน์ของเขาตั้งแต่เราเช็คอินเข้ามาเลยเนี่ยแล้วก็เขาก็จะมีไลน์ใช่ไหมเราก็สั่งอาหารผ่านไลน์แล้วก็เขาก็จะมาส่งที่หน้าห้องเราก็กดติ้งตองแล้วเราก็ออกไปรับนะคะเดี๋ยวดูกันนะคะว่า Bubble สั่งอะไรมากินนะคะ Good morning นะคะทุกคนค่ะก็เช้านี้ตื่นมานะคะ ก็มารอฟังผล ผลตรวจเอ่อ พี ซี อาร์ จากเมื่อคืนนี้จากเมื่อวานตอนที่ลงเครื่องแล้วก็ไปตรวจนะคะ ผลตรวจออกมาแล้วค่ะ ไม่ติดค่ะ เย้ เราได้ออกไปแล้ว ผ่านมาเออแบบว่าแบบเรียกว่ามรสุมแล้วก็แบบว่าสมรภูมิเยอะมาก เดี๋ยวก็จะทานข้าวเช้านะคะ แล้วก็สามารถออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ แล้วก็แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะโรงพยาบาลเขาก็แจกเอ่อเป็นแบบว่าเครื่อง test เอ ที เค มาให้นะคะ อีก เจ็ด วันนี้นะคะ นับจากวันนี้ต้นไปเนี่ย Bubble จะต้องส่งผลตรวจเองที่บ้านนะคะตรวจด้วย เอ ที เค เนี่ยนะคะ กลับมาให้โรงพยาบาลค่ะ แล้วก็สามารถก็คือตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตได้ปกติเลยออกไปแบบว่าข้างนอกได้ทำงานได้ตามปกติแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามคลิปนี้ของ Bubble นะคะ แล้วก็ยังไงฝากอย่าลืมติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Bub Channel ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะมาลงอีกนะคะในช่องนี้นะคะ บ๊ายบาย